เปิดเป็นออนไลน์นะครับ เริ่มเกม กดยืนยันนะครับสำรองไว้ เผื่อมีคนมาทำลาย map นะครับสำหรับ map ผจญภัยนะครับ map ต่อไปนะครับ ให้เราทำการเปิดไมค์โครโฟน กดรูปลำโพงนะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีไมค์ขึ้นมา ต่อไปให้เราทำการเปิด ติ๊กไปที่รูปไมค์ด้านขวาอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเปิดไมค์ได้ คนอื่นก็จะได้ยินเสียงที่เราพูดนะครับ มันอยู่ที่การตั้งค่าของเจ้าของห้องนะครับ ให้เราไปดูที่รูปบ้านขวามือนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ต่อไปไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนนะครับ แล้วก็จะมีผู้เล่นแชทด้วยเสียงนะครับ คือเราต้องเปิดไว้นะครับ สำหรับเจ้าของห้องเท่านั้นที่สามารถตั้งค่าการเปิดไมค์นะครับ โอเคก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่เปิดลำโพงนะครับ เขาก็จะได้ยินเราพูด เราก็สามารถปิดไมค์ได้ตลอดเวลา ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีเพื่อนนายอยู่ไหน?